ทำเจ้าแซ่บแซ่บ
เอาเว้ย
อืม
มีแต่แจ่วเนี่ย
เออ
แนวอื่นบ่มีดีนายเจ้าคือเฮ็ดจังซี่ เจ้าสิเลี้ยงข่อยพอส่ำนี้ติ
เว้ย เดี๋ยวหูบ่บักพริกมันแห้งขึ้นยังเนี่ย ผงชูรสกับแพง
โอ้ยมันแพงกะมันแพงเพียงบักพริกกะได
กินไปกินไปจะจมอันจมนี่ความว่าอยู่น้ำเนี่ย นี่
ว่าอยู่นำเสียข่อยไปอยู่ไสพาข่อยกินแจ่วนี่แหม
แซ่บบ่ฮะ
เจ้าเห็นข่อยเป็นอีหยัง
ว้าย
ข่อยแต่งเจ้าบ่แม่นน้อยๆบาทพาข่อยกินแจ่วนี่ติ
เนี่ย นั่นน่ะผมเอามาเนี่ย
โอ้ยเนาะ
กิน
กูคือคือทอดนี่แม่ตัวเด้เนาะ จักว่าเฮ็ดอีหยังสิเลี้ยงข่อยใส่อันแจ่วนี่ติ มื้อใดก็ตำแต่แจ่วตำแต่แจ่วน่ะ
จะกิน จะกินหรือบ่กิน
โอ้เขาบ่กินแล้วจังซี่เนาะไผสิกินได้
บ่กินนี่บ่มีแล้วกินเนี้ยบัดนี้ก็เจียได้บัดเนี่ย จะกินก็กิน
บ่กินดอก
อ่ากันนั่น
พ่อพ่อเพี่ยแกงหน่อไม้
ฮะโอ้ปาดคือได้แกงหน่อไม้มาแท้ลูก
หมู่ใดเพิ่นก็ได้ยินแต่ว่าตำแจ่วตำแจ่วเพิ่นเลยเอาแกงหน่อไม้มาให้
แม่โอ้ยฮ้อนๆอยู่ตัวเนี่ย ฮ้อนๆอยู่ตัวเนี่ย
อืม
ได้มาแต่ไสล่ะลูก
ผู้สาวเก่าอีพ่อ
ปาดทุกคือดีแท้เอ้ย
เพิ่นว่ากินแต่แจ่วหลายพะนะเพิ่นเลยเอาอันนี้มาให้พะนะแกงหน่อไม้ใส่ใส่เห็ดปลอมนี่
ได้เฮ็ดพร้อม
เออ
ไปจังไหนมาจังไหนคือเพิ่นคือได้เอาแกงหน่อไม้ให้เฒ่า
โอ้ยย่างไปเล่นซื่อๆย่างเล่นน้ำมัน
ที่ อุ้ย
พอดี
สดคำนี้ไงก่อนบาดนี้ <laughs> ไปไกลๆเด้อไอ้แก้วนี่ เดี๋ยวเห็นแล้วกูแสบคอ กินแกงหน่อไม้ดีกว่า พี่มีฮอดเห็ดอุ้ย
เจ้าเปิดแก้วสวยเก้าเหรอจี
นะ
เจ้าเปิดแก้วสวยเก้าเหรอจี
เอาก็เปลี่ยนอาหารเนี้ยเห็นว่าก็ได้เออ
อืมนี่
อืม
แซ่บบ่พ่อ
แซ่บกินแบบกินแบบลูกแซ่บ กินแบบไง แซ่บผู้ยัง
กินไหมแม่สิเมือง
บ่
อืมแซ่บกระดอด
ตำยำแจ่วเบิ่งพ่อ
บ่อยาก
โอ้ยเนาะมื้อคืนนี่ก็จ้ำมื้อเช้านี่ก็จ้ำนี่ที่มาให้จ้ำยามมันแลงอีกโอ้โห
นี่
บ่ฝากมาให้พ่อมึงติล่ะ
เออ เพิ่นได้ยินว่ามื้อใดก็ตำแต่แจ่วกินแต่แจ่ว
นี่ฮอดเห็ดเนี่ย โอ้ปวด มันแง่เหมือนฮอดเห็ด อืม
เป็นไงพ่อ
แซ่บ โอตบาเนี่ย
นี่ ปานนั่นติเฒ่า
มื้อไหนก็ได้ มื้อไหนกูกินตะเกียวตะเกียวเว้ย
คือสิแซ่บคักเนาะ
<laughs>
มากินเลยลูก
กินเลยกินเลยท่านอยาก
เดี๋ยวพ่อต้องมาถ่ายแล้ว
เออ
กินแบบเช้ากินพร้อมพลอยวะ
<laughs> ข่อยบ่อยาก กินโลดเด้อกับลูกชายเจ้าเด้อ เอามานั่งกินกับพ่อมึง
มันมัน โอ้จังสี่ได้วะวู้มันก็รู้ใจพอเด้อ โอ้หอนๆอยู่เนี่ยแซ่บขนาดเลย